5 เหตุผลที่ทำให้โค้ชโอ่งคัมแบ็กการท่าเรือ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปด้วยครับ จากกรณีที่การท่าเรือ FC เตรียมจะแต่งตั้งโค้ชโอ่งดุสิต เฉลิมแสนกุนซือวัย 51 ปีมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ แทนที่ของโค้ชอู๊ด สราวุฒิ ตรีพันธ์ในเร็ววันนี้ โดยมีภารกิจครับคือการพาทีมสิงห์เจ้าท่าคว้าแชมป์ไทยลีกให้ได้เป็นครั้งแรก นี่คือเหตุผลครับที่โค้ชโอ่งเหมาะกับการคุมทีมการท่าเรือในยุคปัจจุบันนี้ครับ เหตุผลแรกที่ผมมองก็คือเรื่องของฝีมือในประเทศที่เป็นที่ประจักษ์ โค้ชโอ่งเพิ่งพาทีม BG ปทุมยูไนเต็ดได้แชมป์ไทยลีกเป็นครั้งแรก เกมรับเหนียวแน่น เสียเพียงแค่ 13 ประตู กลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ เดอะแรบบิทได้แชมป์ในขณะที่เหลือโปรแกรมเตะอีกถึง 6 นัด แพ้เพียงแค่นัดเดียว และสมัยคุมทีมการท่าเรือครั้งแรก คุมตราด FC รวมถึงคุม BG ปทุม ก็เคยพาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกมาแล้ว ฝีมือและดีกรีในประเทศณชั่วโมงนี้โค้ชโอ่งไม่เป็นรองใครครับ ข้อที่ 2 ครับผมมองว่าโค้ชปัจจุบันของการท่าเรือไม่นำพานะครับ โค้ชอู๊ดพาทีมจบได้เพียงแค่อันดับ 3 ในฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ทีมจะมีผู้เล่นฝีเท้าดีมากมายนะครับจนทำให้แฟนบอลบางส่วนผิดหวัง ในขณะที่ในศึก AFC Champions League 2021 ที่เพิ่งจบลงไปก็ไม่สามารถพาทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ โดยเฉพาะในเกมชี้ชะตาเข้ารอบนัดพบกับคิดฉีจากฮ่องกง 2 นัดที่พาการท่าเรือแพ้ 1 นัดเสมอไป 1 นัด ซึ่งนอกจากผลการแข่งขันที่ออกมาไม่น่าประทับใจแล้ว รูปแบบการเล่นของการท่าเรือก็ยังเป็นคำถามที่อยู่ในใจแฟนบอลเสมอมาครับ 3 ครับโค้ชโอ่งสามารถคุมซุปเปอร์สตาร์ได้อยู่และรู้จักนักเตะไทยดีครับ สมัยโค้ชโอ่งคุม BG ปทุมมีซุปเปอร์สตาร์มากมาย ทั้งธิติพันธ์พ่วงจันทร์สารัชอยู่เย็น เทเรสินแดงดา เดโก้หลุยส์ซานโต อันเดสซูนเยส วิกเตอร์คาร์โดโซ โค้ชโอ่งเอาอยู่ครับจนพาทีมคว้าแชมป์ได้ ส่วนการท่าเรือยุคนี้ก็มีสตาร์เยอะเช่นกัน ทั้งผู้เล่นไทยและผู้เล่นต่างชาติ ซึ่งโค้ชโอ่งรู้จักนักเตะไทยเป็นอย่างดี จึงเหมาะมากที่จะมาเป็นผู้นำในทีมนี้ ข้อที่ 4 ครับผมมองว่าแฟนบอลรักนะครับ สมัยที่โค้ชโอ่งคุมการท่าเรือ FC ทีมไม่เคยตกต่ำ เพราะโค้ชโอ่งพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ในปี 2014 หลังจากตกชั้นไปเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น ขณะที่ผลงานในปี 2014 ตัวเลขอาจจะอยู่อันดับที่ 13 จาก 20 ทีม แต่หากพวกเขาไม่โดนตัด 9 แต้มจากกรณีที่แฟนบอลวิวาทกับแฟนบอลเมืองทอง พวกเขาจะจบอันดับที่ 9 ในฤดูกาล 2014 โค้ชโอ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่แฟนบอลสิงห์เจ้าท่าชอบครับ ปิดท้ายข้อที่ 5 นะครับ ผมมองว่าการที่โค้ชโอ่งได้ทำทีมในไทยลีก 1 ย่อมดีกว่าทำทีมในไทยลีก 2 ครับ ราชประชาเป็นทีมที่เก่าแก่และมีประวัติศาสตร์มากมาย แต่เล่นอยู่ในระดับที่ 2 การทำทีมในไทยลีกย่อมเท่กว่านะครับ ได้รับความสนใจมากกว่า และคงไม่หล่อเท่าใดนักหากโค้ชไทยสักคนที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก จะไม่ได้คุมทีมระดับท็อปในลีกสูงสุดต่อ ก่อนลากันไปผมขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับซอสพริกจริงซอสพริกของคนจริงซอสพริกต้นตำรับศรีราชาซอสพริกแท้ไม่ผสมแป้งไม่ใส่สารกันบูดไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นขวดละ89 บาทส่งขั้นต่ำ2ขวด สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจซอสพริกจริงโทร 081-839-5424 สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ